สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสามหน่วยในงวดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันสูตรชุดสรุปนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบมินเอ่อขอบคุณนะคะ ทุกไลค์ด้วยนะคะพี่ๆเนาะ เมื่อวานนี้นะคะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ หลุดนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ดูเสียดายนะคะสามตัวน้องเอสให้ห้าหกหนึ่งนะคะ ผลที่ออกในรอบปกติ หนึ่งห้าเจ็ดนะคะ ผิดแต้มเดียวเนาะเสียดายมากๆเลยนะคะ ดูตัวเด่นเรานะคะ ไม่มาแค่หกนะคะ เมื่อวานนี้ขออภัยสายรูดวิ่งนะคะ เด่นที่ห้ากับหนึ่งมานะคะ เด่นที่ห้าเข้ามาเข้าที่ห้าเจ็ดนะคะ ส่วนเด่นที่หนึ่งนี่มา บนล่างนะคะ รอบพิเศษศูนย์หนึ่งกับ สองหนึ่งนะคะพี่ๆแต่ตัวเจาะน้องแอดไม่มีนะคะ เมื่อวานนี้ตัวเจาะของเราหลุดไปนะคะ ต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อของวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขนะคะ ได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบตัวเลขนะคะ แล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะ นี้เด่นที่หนึ่ง สอง สาม เด่นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ เด่นที่หนึ่ง เด่นที่หนึ่งกับ ศูนย์นะคะพี่ๆ ตัววิ่งรูดน้องเอสให้หนึ่งนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ รู้สึกว่าน้องเอส จะลงให้ผิดนะคะ พี่ๆขออภัยเนาะ งั้นจะคัดเป็นชุดสรุปให้นะคะพี่ๆ น้องเอสขออภัยนะคะ เน้นไปที่หนึ่งสามนะคะพี่ๆ หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์นะคะสำหรับหลักหนึ่งนะคะพี่ๆน้องเอสขออภัยด้วยนะคะ ตามตัวเน้นได้เลยนะคะพี่ๆ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดนะคะพี่ๆ เน้นไปที่สามศูนย์นะคะพี่ๆชุดเน้นของน้องแอดมี สี่คู่นะคะพี่ๆหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม แล้วก็สามศูนย์นะคะ ส่วน ชุดนี้นะคะขออภัยนะคะน้องแอดเขียนผิดนะคะพี่ๆ ก็ตัวเน้นตามนี้ได้เลยนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด แล้วก็สามศูนย์นะคะพี่ๆแนวทางชุดสรุปวันนี้นะคะท่านใดชอบตามนี้ได้เลยเนาะสามตัววันนี้น้องแอดให้ศูนย์ หนึ่ง สามนะคะท่านใดชอบตามนี้นะคะพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้ รู้สึกว่าจะเบอร์เบอร์นะคะพี่ๆก็มาหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด สามศูนย์นะคะพี่ๆขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะสำหรับคลิปนี้โชคดีร่ำรวยทุกท่านเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ